มาก็คงจะสมควรแก่เวลา ต่อไปเราจะได้ร่วมกันทำวัตรสวดมนต์ ใครที่ยังไม่ตื่นนะครับ ก็นิมนต์นะครับ บางท่านเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ไข้การเมือง ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับ เราจะต้องไม่ถดถอย ต้องพัฒนานะครับ อาการไข้สามารถรักษาให้หาย แต่ขี้เกียจเนี่ยติดตัวไปจนวันตายนะครับ ไม่สามารถรักษาได้ ฉะนั้นขอนิมนต์นะครับ ถ้าไม่งั้นผมจะสวดกุศลานะครับ เพื่อยกย่องท่าน ตั้งจิตนอบน้อมพร้อมเพรียงกราบ โอ โส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะ ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยา ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวัน สัทธัมมังสังสังฆัง อิเม หิสักการะ ทารังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
สา
ทุโนปันเตภะคะวาสุจิราปรินิพพุโตปิ
ปัจ
จิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสังการเรทุกขตาปนา
กา
ระปุเตปฏิทานหาตุ ธัมมากังภิกขรตัง
อิตาย
ยาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์
สิ้น
เชิง
ตรัสรู้
ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตั งอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระ
ผู้
มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระ
ผู้
มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสา มิข้า พระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
พระ
สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้า พระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปะคณมะการังคโรมาเส
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะ คะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบ
ได้
โดยพระองค์เองหันธรรมยังพุทธาภิสุทธิงกโรมาเส
โย
โสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหั งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้
ชอบ
ได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ
สุ
คโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตร ปุริสธรรมสารถิ
เป็นผู้สามารถฝึก
บุรุษที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์
ทั้ง
หลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ถึงผู้
เบิก
บานด้วยธรรมภะคะวาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรม
สั่ง
สอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปะจัง
สเท
วมนุสสังสยังอภิญญาจันติกันตวาปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์
ให้
แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อม
ทั้ง
เทวดา มารพรหมและหมู่สามพร้อม
ทั้ง
สมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ รู้ตามโยธัมมังเทเสสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้วอาทิกาลยานังไพเราะในเบื้องต้น มาเจกา ลยานังไพเราะในธรรมกา ปาริโยสานการลยานังไพเราะในที่สุดสัทธังสัพยัญชนะเทวรปริปุณ
นัง
ปริสุทธังพรหมจริยังประกาศ
เส ติ
ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบ
ริสุทธิ์
บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งคาถาพร้อมทั้งพยัญชนะ ธรรมหังภควันตังอภิปุจยามิ